รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม พศ 2569 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุวรรณคูหา เข้าร่วมโครงการจัดทำหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอน เข้าพบและอวยพรเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่แก่นางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกร.หนองบัวลำภูเกมส์ จัดทำสื่อวิดีโอแนะนำหนังสือน่าอ่านผ่านสื่อออนไลน์ จัดกิจกรรมโครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี พศ 2569 จัดโครงการเสริมสร้างหน้าที่พลเมืองที่ดีและประชาธิปไตยในสังคมไทย เข้าร่วมโครงการการบริหารสถานศึกษาสมัยใหม่ด้วยนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสกร.ภูธานีเกมส์ครั้งที่ 8
สกร.ระดับอำเภอสุวรรณคูหาขอขอบคุณครับ